สวัสดีเหล่านักเดินทางทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NorthOver ช่องที่คลั่งรักน้อง hutao มากที่สุดใน 3 โลก และในวันนี้นะครับคอนเทนต์ก็ไม่พ้นน้อง hutao อีกแล้วนะ และก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นชื่อคลิปนะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิว ID สายฟรีที่ผมเคยทำคอนเทนต์ ดอง Primogem เพื่อรอน้อง hutao rerun นั่นเอง แล้วก็เป็น ID เดียวกันกับที่ผมสุ่มน้อง hutao ไป 600 โลเมื่อ 8 เดือนที่แล้วด้วยนะ มาก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนั่นแหละครับว่าปัจจุบัน ID นี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย ผมขอมาตอบคำถามแรกก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้ ยังรอน้อง hutao rerun อยู่หรือเปล่า ซึ่งคำตอบนั้นก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้มาก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช่นะครับ ผมยังรอน้อง hutao อยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ที่ผมไม่ทำคอนเทนต์ลงช่องก็เป็นเพราะว่า คอนเทนต์ดอง Primogem มันค่อนข้างที่จะรกช่อง แล้วผมก็ จะว่ายังไงดีล่ะ ไม่มีคอนเทนต์อื่นทำเลยนะครับ ถ้า ไปทำคอนเทนต์ดองโร อันที่จริงผมก็คิดไม่ค่อยออกนะครับ ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ถ้าไม่ทำคอนเทนต์ดองโร ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ทำลงช่อง และถ้าถามว่าตอนนี้ผมยังรอน้อง hutao ทำไม ในเมื่อน้อง hutao ของผมนั้น C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คำตอบนั่นก็ง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าอาวุธของผมยังคัด1อยู่เลย ในเมื่ออวยน้อง hutao แล้วก็ต้องคัด5ให้น้อง hutao เท่านั้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มสร้าง ID นี้มาผมได้พูดกับทุกคนไว้แล้วว่า ผมจะไม่สุ่มตัวละคร limited ตัวอื่นนอกจากน้อง hutao เด็ดขาดนะ ก็ทำให้ผมไม่สามารถสุ่มตัวอื่นได้จริงๆนะครับ ในเมื่อทุกคนรู้อย่างนี้แล้ว ผมว่าเราไปเริ่มเข้าเนื้อหาการรีวิว ID กันเลยดีกว่า ไป let's go ขอย้ายที่ก่อนนะ โอเค อันที่จริงคลิปนี้นะครับ ก็จะไม่ได้รีวิวละเอียดอะไรมากมายหรอกนะ เอาเป็นว่าจุดประสงค์หลักจริงๆของคลิปนี้ก็จะเป็นการมาพูดคุยกับทุกคนมากกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาดู AR หรือว่าแรงผจญภัยของผมก่อน ปัจจุบันนี้นะครับ แรงผจญภัยของผมก็เป็นเลเวล 58 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เกือบจะไล่ ID เก่าผมทันแล้วนะครับ ต่อมาดูอะไรดี เอาเป็นว่า Primogem แล้วกัน ไม่รู้ว่าทุกคนได้แอบดูไปหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ Primogem ของผมก็ได้ ดองมาเรื่อยๆนะครับ จนได้ 28,418 โล แล้วก็ลูกแก้วรุ้งอีก 37 ลูกนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เก็บจริงจังนะ ขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่ผมได้น้อง hutao C6 มาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยนะ โอเค ตอนนี้ก็มีประมาณ 214 โลนะครับ ไม่ประมาณอะ เป๊ะๆเลย 214 โล
ヒルチャールのお兄さんが
อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้จริงๆ
ヒルチャールのお姉さんが看病
อันที่จริงผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับ
して。
เมื่อปลาย patch ที่แล้วนี่เอง จนตอนนี้ Update เป็น patch 5.8 เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะ ต่อมามาดูตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวละครเอาเป็นคร่าวๆประมาณ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน
ん
ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ
ビョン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 。
สำหรับน้อง hutao ก็คงไม่ต้องรีวิวละเอียดอะไรมากมายหรอก เพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ฟูลที่สุดใน ID ผมแล้วนะ ก็ตัวอวยนะครับ ให้ทำไงได้นะ ส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวซับธรรมดานะครับ ก็เอามาเล่นแล้วก็นั่นแหละ ปั้นเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ปั้นจริงจังด้วยซ้ำ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ไม่อยากลงลึก เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอา
お客さんが一人、二人。
ต่อมาก็จะพ้นอาวุธไปได้อย่างไรนะ อาวุธ 5 ดาวผมมี 2 ชิ้นเองนะครับ ใน ID นี้ นอกนั้นก็เป็น 4 ดาวธรรมดา 4 ดาวโง่ๆเลยนะครับ
ヒルチャールのお兄さんが病
อะไรอีกล่ะ นึกไม่ออกเลยฮะ ของใน ID เหรอ ของใน ID ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้กัน อ๋อใช่ เควส ขอสารภาพอีกหนึ่งอย่างตามตรงว่าผมไม่ทัน patch จริงๆนะครับ ไม่ทัน patch แบบไม่ทันเลย ไม่เล่นเลย พูดอย่างนี้ดีกว่า เนื้อลงเรื่องใหม่นี่เห็นทุกคนเล่นกันแล้วก็โอ้ก็อยากเล่นนะ แต่ว่าผมขี้เกียจนะครับ <laughs> แถมงานที่บ้านก็เยอะนะ มีอยู่ 2-3 อย่างที่ผมต้องต่อสู้ในชีวิตนะครับ ตื่นเช้ามา 1 ก็คืองานบ้านนะครับ 2 คืองานมหาลัย 3 ก็คือความขี้เกียจของผมเองนะ และความขี้เกียจของผมก็เป็นตัวที่ต่อสู้ด้วยยากที่สุดแล้วนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะครับ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ patch ปัจจุบันดีกว่า ใน patch ปัจจุบันนะครับ เท่าที่ผมได้ดูมา ก็จะมีตู้ของอะไรนะ ชิลาลิ ใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมนั่นแหละ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ น้องหุ่นยนต์ ไม่ต้องถามผมนะครับ ว่าผมจะสุ่มหรือเปล่า ถ้าเป็น ID นี้ผมไม่สุ่มแน่นอนนะครับ มันก็จะมี ID รองของผม อันนั้นก็ยังไม่มีเวลาเล่นเหมือนกันนะครับ จะเอาเจมที่ไหนไปสุ่ม อันนี้เจอละ แล้วก็อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าผมไม่ทัน patch จริงๆ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนเลิกเล่นเกมนี้กันไปหรือยัง สำหรับผมก็ ถ้าไม่มีน้อง hutao ก็คงจะได้เลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วนะ ก็อย่างที่พูดไปนะครับว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะ ถ้าตัดความขี้เกียจของผมออกไปก็คือพอมีเวลาบ้างนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามีความขี้เกียจมามันก็ไม่มีเวลาเลยนะครับ เอาเป็นว่าไม่พูดเรื่องนี้เยอะดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นการบ่นให้คนดูฟัง หลายๆคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ้า พี่ มึงไม่คิดจะสุ่มตัวอื่นแล้วมึงจะตาม patch ทันได้ไงวะ แบบ meta ใหม่ก็มีเยอะแยะ อย่างมอวิก้าอะไรเงี้ย damage ไฟแรงๆ พวกตัว buff ดีๆ ซิโลนง ซิโลเนน ซิลาลง ซิลาลิ พี่มึงไม่สุ่มวะ มึงโง่เปล่าวะ ก็อยากจะบอกว่านะครับ เป็นปกติของช่องนี้นะ อย่าด่าผมเลยนะครับ แล้วก็เผื่อทุกคน จะหาว่าผมโม้นะครับ ว่าผมสุ่มแค่น้อง hutao จริงเปล่า ไปแอบสุ่มตัวอื่นหรือเปล่า นี่นะครับ การสุ่มครั้งล่าสุดของผมก็คือสุ่มน้อง hutao ไปเมื่อวันที่ 17 เดือน 11 ปีที่แล้ว แล้วก็ตู้ผู้เริ่มอธิษฐานก็ยังไม่มีนะครับ อาวุธก็เป็นสตาร์อโฮมาปีที่แล้วเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้สุ่มตัวอื่นจริงๆนะ ส่วนตู้ถาวรนี่ สุ่มไปปีนี้นะครับ ตอนเดือนพฤษภา จะว่าไปก็มาสุ่มอีก10โลดีกว่า ตู้ถาวรนี่สุ่มได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตู้ตัว limited นะ ทุย ตัว limited อุ๊ย แหม่ สุ่มได้ของดีเลย
私とお茶しない？
10โลนี้ของดีมาเฉยเลยอะ เดี๋ยวค่อยอัพนะ ก็เหมือนมาบ่นให้ทุกคนได้ฟังเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะ
病気になったエルチャール。
สำหรับขั้นแรกนะครับ ผมคงต้องไปเคลียร์ quest พวกนี้ให้หมดแบบหมดจริงๆนะครับ ให้ตาม patch ทันสักที ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะครับ และหลังจากนี้ผมก็จะพยายามไม่หากินกับน้อง hutao ให้ แบบไม่หากินกับแค่น้อง hutao นะครับ ไปหากินกับ คอนเทนต์อย่างอื่นบ้างนะ ก็เปิดมาทั้งช่องผมก็มีแค่น้อง hutao เท่านั้นนี่แหละ ลืมไปก็มีคอนเทนต์ speedrun ที่ผมเพิ่งยกเลิกไปเมื่อเดือนที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่สิ ที่ทำไปเมื่อเดือนที่แล้วเรายกเลิกไปเมื่อ ไวๆนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง อันนั้นก็ไม่มีเวลาทำต่อจริงๆนะครับ ก็บ่นมาเยอะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวคนดูจะหลับเอาซะก่อน สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนผมก็ทำช่องนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นงานอดิเรกเฉยๆนะ แต่ว่าต่อจากนี้นะครับ ผม คิดว่าผมจะมาจริงจังกับการทำ YouTube ให้มากขึ้นแล้วนะ ก็จะเป็น Content Creator เต็มตัว ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้เป็น อีกหนึ่งการติดตามใน list การติดตามทั้งหมดของทุกๆคนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็บอกตามตรงว่าผมก็คงต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับกับการทำ YouTube หวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ